Tus tij laug
มาพร้อมคนนี้จะขันไหนหนัก หน้าตาได้กันเลยครับรถด่วนนี่ยังมีคิวที่เชียงของอยู่นะครับ ขึ้นชื่อให้แล้วเจอกับตี้หลุง สิทธิ์ป่าวุฒิ เพชรดีกีนี่บันไดสกำเสีย นี่ตีหลุงแล้วครับ ตีหลุงเจอรถด่วน เนี่ย ได้กันเลยแล้วครับหน้าตาสวยก้านหุ่น ตาลุยแล้วรถด่วนมาด่วนสมชื่อตีหลุง มาระวังหำกันไว้ เออ หลวงพดน้ำสกุลได้เลย นี่นักชกชนเผ่ามง นะครับพี่น้องมงจากบ้านหนองเตา คนละครับ เจอนักมวยจากเวียงป่าเป้าเจ้าตีหลุง ก็วันนั้นก็ทนอยู่นะครับตีหลุงนี่ ผู้ปิดท้าย ดูดูหัวใจมัน ดูดูใส่ลุยลายเติบเตะเปิบปับเปิบเตะปับ โอ้โห พันกันแล้วครับคู่นี้มาแล้ว ได้กันเลยแล้วครับ ไม่มีใครเหนือใคร เจ้ารถด่วนสิทธิ์คุปโมจากหนองเกา ทงแดง ใส่กับตี้หลุง เจ้าตี้หลุง จากเวียงป่าเป้าว่างั้น ตี้หลุงสิทธิ์ป่าวุฒิอัพเตบสับมามาตีอา ไอ้มันได้อย่างนี้อืบอัพปอดโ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 ดทำโมสังโฆ เออ ไอ้มันได้อย่างนี้โหดมันหา รถด่วนมันต้องด่วน ด่วนสมชื่อเปียด รถด่วนไม่ถอย เปียด ฮะ ไอ้มัน หายใจหายคอเกือบไม่ทัน ตึ๊บปั๊บเป๊บปาดโถ พอๆกันแล้วครับไม่มีใครเหนือใคร หน้าตา ฝีมืออายุอานาม กระดูกกระเด้าเข่าควาย พอๆกันแล้วครับรถด่วน ด่วนสมชื่อตีตีตีมาดูปั๊บ โอ้โห แหม มาถูกคู่คู่นี้นะครับ เออมันอย่างเดียวกันเลย มาลุยเอา มามา มาขาดใจ เร็ว แหลกมาเปิดยก อ๋อเตะบุญเรือง ผู้เอกให้ทงสิบขบูใส่กับเอฟสิบหก สิบป่าเพชรเทเลอร์ เสียนุ มา ยกที่สอง มาลุยกันแล้ว มานะ เทียบปาบปาบมีตะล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 ะ รถด่วนกับไม่ธรรมดามีสอบมาแจม มา มาเจ้าตีหนู มา ตี มันชงผมมาได้กันเลยคุณนี่ นี่ครับมวยบ้านบ้าน มวยบ้านบ้านแต่หัวใจเกินร้อยว่างั้น ดูตีหลงจากเพียงป่าเป้า เจอรถด่วนมุมแดงเตะขวารถด่วนลุยสับโอ้โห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  มันสับอย่างนี้แค่น้อยมันตาม มันแตกง่าย เออ แทงสูงสูง อย่าไปแทงหำกัน มาครับตีสูงสูง อย่าตีต่ำ เออตีสูงระวังกระจับ วางตีสูงเออ โอ้เจ้าตัวตัวธรรมโมสังโฆ มา สติ ตุ ตับตุเตียบเตียบ เอามันเข้าไปหนีกันเข้าไป เอ๊ะมัน มากันก็มันลุยกันนี่ทนต้องทนอย่างนี้ มันต้อง ตาทนไม่ไปกับไอ้ทงมันได้ อ้าว ให้มันได้อย่างนี้ ดี เดี๋ยวนักชก หนองเตาเราก็จะได้เดินสายไปข้างล่างบ้างล่ะครับ เดี๋ยวมาจับลูกกาเป็นยังไง ได้ มุมขาว ว่าไง ออกมาออกมา เขาให้พักแล้ว ระวังก็ ระวังหำมัน อย่าไปกวนหำมันเอาอย่างอื่น เสียบเอ้ยตีสูง อย่าตีต่ำ อาหน้า สูงสูง ต้องสู้เขาสู้เขาแล้วด่วน เดี๋ยวมา มา มันสู้กันได้ฝีมือไม่เหนือกันนะครับ แต่มันเกี่ยวกับหำ <laughs> เอาละไปเตะจำมาเตะแข้งเตะขาเตะแค่หำมันหนักหมดยก อ่ะ มายกที่สามเฮ้ยตีเข่าตีสูงสูง อย่าปวดเปลี่ยนทุกนามสกุลมัน มายกที่สาม มามันต้องอย่างนี้หัวใจเกินร้อยแล้วก็ต้องได้เดินสายมาแล้ว รถด่วนหนีศอก มาขยับมาแจมรถด่วนตีตี มาไปตบ ไอ้มันได้อย่างนี้ เอ้ย ขึ้นบนอย่าตีต่ำ หยุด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 ออกมา เออมันได้กัน มันพอกันแล้วครับหน้าตาอายุ อานามอยู่ที่ใครจะฟืดกว่ากันเอาเอาเอา อยู่ สูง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  อย่าตีต่ำเอาเอาเปิด เปิดเปิดมาแล้วรถด่วน รถด่วนจากหนองเตา มานี่ นี่เจ้าตี้หลุงจากเวียงป่าเป้า บาดโท เออ ได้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 ตายตายเติบเติบเติบ เออได้ห้าแข้งห้าขาแล้ว เริ่ม เอานับแปดคืนให้ได้ไอ้เจ้ารถด่วน เอา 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 เอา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  โอ้โห เออ มันอยู่ที่ใจวัดกันที่ใจ รถด่วน เอ้ย โอ้โห หยุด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 มา มือปัจจัยอย่างนี้สู้เขา มา วัดกันในหัวใจมาฝีมือไม่มีใครเหนือใคร มาเรา ตีสูงสูงเออ เฮ้อเฮ้อ เอา เอาหายใจหายคอมาตันรถด่วนรถด่วน สูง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 อย่าไปต่ำเดี๋ยวมันจะมัว เออ เอา เดี๋ยวปืน เอาแล้วมันต้องอย่างนี้นะครับ มวยอย่างนี้ถือว่าสนุก หมาหมา รับ ตี เอา เอา มาแล้ว เออเดี๋ยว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 เก้า ปั๊บยกหมดปั๊บ อ่าใส่น้ำขัดไอ้เฮ้ย จะมีไผ่จะอิดละไผ่อะนะ หมดแรงนะครับต้องนับตามกติกานะครับ ไม่ออกจากมุมนะครับรถด่วน หมดแรงนะครับไม่ใช่อะไร เรียบร้อย หมดแรงนะครับเจ้ารถด่วน ที่หลงชนะอีกแล้วว่างั้น เออโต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  มวยปนกับใจเก่งครับแต่ว่าอัน ไม่ ขอโทษขอโพยกันนี่กอดคอกันนี่นะมวยมันต้องอย่างนี้ อ่าดูมือไอ้ตีหลงซีดผาวุธ แน่เป็นผู้ชนะน็อกในยกที่สี่นี่เองนะครับ เออ นี่ขอโทษขอโพยกันหมดแรงนะครับเจ้ารถด่วน รถด่วนหมดแรง ก็ไม่เป็นไร ฮัดวิ่งอย่างพ่อไงเฮ้ย ครับสำหรับค่ำคืนนี้ขอรับการขอบคุณจากทีมงานแบบเด็กบ็อกซิ่งกรุ๊ปนะครับ พรุ่งนี้มาพบกันใหม่ห้าคู่ห้ารายการ ครับสวัสดีครับ